สวัสดีค่ะ หมวย ฮุนไดนีโอ ทีม C วันนี้หมวยจะมาพูดเกี่ยวกับ warranty ในรถยนต์รุ่น ฮุนได STARIA มาชมกันเลยค่ะ warranty ตัวรถ รับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร อย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อน ครอบคลุมเกี่ยวกับเครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่าง และชุดสายไฟค่ะ การรับประกันคุณภาพยาง สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตร อย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อน แต่จะไม่ครอบคลุมเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดจากการใช้งานค่ะ แบตเตอรี่รับประกันคุณภาพ หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร อย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนค่ะ ในส่วนของสีรับประกันคุณภาพ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรค่ะ เครื่องเล่นวิทยุรับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร อย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อน และในส่วนของน้ำยาแอร์นะคะ รับประกัน หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร อย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ความรู้เกี่ยวกับ warranty ในรถยนต์รุ่น ฮุนได STARIA หวังว่าคงเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับคุณลูกค้านะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับหมวย นีโอ ทีม C ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ